เปิดวิธีลงทะเบียนสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ต้องใช้อะไรบ้างเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาททำตามง่ายๆ พร้อมลิงก์การลงทะเบียน สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับวันนี้จะมาเปิดวิธีการลงทะเบียนการสมัครประกันสังคมมาตรา 40 สำหรับฟรีแลนซ์นะครับลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทใช้บัตรประชาชนนะครับและจ่ายเงินสมทบปลอดค่าธรรมเนียมก็ได้แล้วนะครับล่าสุดนายนันทชัยปัญญาสุราฤทธิ์นะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานท่านได้เปิดเผยว่าประกันสังคมเปิดโอกาสให้แรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีจนถึง 65 ปีบริบูรณ์สามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้การเพิ่มสิทธิ์ประโยชน์กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทเป็นต้นสำหรับการคุ้มครองสิทธิ์นะครับประโยชน์ประกันสังคมนะครับปัจจุบันจะมี 3 ทางเลือกคือทางเลือกที่ 1 คือจ่าย 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือนและทางเลือกที่ 3 คือจ่าย 300 บาทต่อเดือนทีนี้เราจะมาดูสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะครับมาตรา 40 ว่าถ้าท่านเลือกทางเลือกที่ 1 คือจ่าย 70 บาทต่อเดือนนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็จะได้สิทธิ์ในส่วนของการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตนะครับ ทางเลือกที่ 2 คือจ่าย 100 บาทต่อเดือนก็จะมีเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตและก็ชราภาพนะครับและก็ทางเลือกที่ 3 ก็คือเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพและก็สงเคราะห์บุตรนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ก็สามารถสมัครง่ายๆได้ด้วยตนเองนะครับดังนี้นะครับ1เลยนะครับเราจะต้องสมัครผ่านมือถือไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th เดี๋ยวลิงก์นะครับผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ 2. ท่านสามารถไปสมัครผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับหรือ ไปใช้บริการ ที่สะดวกหรือไป ที่ 7-Eleven ได้นะครับผม 3. สามารถไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารธกส.นั่นเองนะครับ 4. ไปที่เคาน์เตอร์บิ๊กซีนะครับผมแล้วก็ 5 นะครับสมัครผ่านผู้แทนเครือข่ายประกันสังคมได้นะครับในส่วนของหลักฐานนะครับเอกสารการสมัครประกันสังคมมาตรา 40 นั้น ใช้อะไรบ้างอันนี้สะดวกมากครับถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวไปเท่านั้นนะครับก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครประกันสังคมมาตรา 40 นะครับฟังนะครับมีอะไรบ้าง 1. เราต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ 2. อายุจะต้องไม่ต่ำกว่า 15 ปีนะครับถึง 65 ปีบริบูรณ์นะครับ 3. เป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะครับก็คืออย่างเช่นอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับ อาชีพอิสระต่างๆนะครับผม 4. ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้านโรงงาน หรือเป็นผู้ที่มีมาตรา 33 อยู่แล้วนะครับ 5. ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจหรือม39 นะครับ แล้วก็ 6. ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ 7. เป็นผู้ที่ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เลข 6 เลข 7 นะครับ ยกเว้นนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลข 00 นะครับผม แล้วก็ 8 ผู้พิการที่รับสิทธิ์ก็สามารถสมัครได้นะครับผม ทั้งนี้เมื่อสมัครแล้วนะครับ เราก็สามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันทีนะครับ สำหรับใครๆนะครับที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่นะครับ ในส่วนของจังหวัดสาขาทั่วประเทศ หรือที่สายด่วน 1506 นะครับ ให้บริการไม่เว้นวันหยุดข้าราชการนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการนะครับลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้น ลองทำตามวิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ได้ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ